Test ไปยางไฟไทเกอร์นะครับ สมบูรณ์ test ดูนะครับ โดนแล้วนะครับ โอ้ย
เอออะไรติดตัวดำๆมะ แป๊บติดท้องดำๆอ๋ออย่าติดด้วย
อะไรอ่ะพี่โจ้
เอาปลายางกระจายเลย
ยาก
โอ้ย
ปลาไข่นี่หว่า มันติด
นี่ถ้ากูช่วยชีวิตมันนะเนี่ยดูเนี่ยการตกปลามันต้องมีน้ำใจเห็นนะดูปื๊ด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 เนี่ยนะ
โอ้ย
นี่จะรอมันกินฝาเลย จมเปล่า
โอ้ตะข่าย
ไปจมตัวนี้ไม่เอานะตัวนี้ผอม
โอ้เป็นแผลด้วย
โอ้เดี๋ยวใหญ่อะ
เฮ้ยติดปากไซส์เดียวกันไหนปลาเขาบอกว่าซื้อมาเอาไซส์ใหญ่อะ ว่าสั่งปลาโลว่ามาเอาปลานี่มาให้หมดเลย
ตะข่ายฮะ
ติดตะข่าย ไม่เป็นไรครับทำการปลด เราเป็นคุณหมออยู่แล้วครีมอยู่ไหนครีม โอเครู้เรื่องแล้วครับแค่นี้แหละ
ไม่เจอไปบ้านเลยอะครับ ถือไปไหม